ก็คือส่วนหนึ่งเงิน7 ล้านก็คือส่วนหนึ่งอ่ะไม่ใช่เงินของหนูทั้งหมดค่ะ
อืม
ก็คือเงิน7 ล้านเนี่ยเป็นเงินของหนูส่วนตัวของหนูประมาณ2 ล้าน
อืม
อีก5 ล้านนี่เป็นเงินของลูกค้าที่เขาโอนมาซื้อของ หนูทำค้าส่งค่ะ
อืม อืมอ๋อทุกคนนี้จะต้องเอาเงินมาให้เรา
ใช่ลูกค้าจะโอนใช่จะเอาไอโอนซื้อของ
ไว้โอนอีกทีนึงอ่ะ อืม
ก็คือหนูอ่ะแม่หนูอะโดนก่อน
อ๋อโดนก่อน
คือคุณแม่โดนมิจฉาชีพโทรมาจากสน.ขอนแก่น
อืม
ให้ เหมือนโดนตรวจสอบว่า แม่ ฟอกเงินหรือเปล่า
อ๋อ
แม่ก็เลยแบบว่าโอนเงินให้แม่โอนเงินไป คือแม่เขาก็โอนเงินไปหมดเลยหมดตัวเลย
อืม เท่าไหร่ฮะ
ประมาณ600,000
600,000
600,000กว่า
อืม
แล้วความที่เราแบบ
อยากช่วยแม่
อยากช่วยแม่อยากกู้เงินมาให้แม่อะไรเงี้ย
อืม
หนูก็มีเงินอยู่ประมาณล้านเกือบ2 ล้านอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่หนูก็ต้องเอาไว้หมุนซื้อของอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเพราะเราจะเอาไปใช้ให้แม่หมดไม่ได้
ไม่ได้ไม่งั้นเราก็ไม่มีเงินมา
เราก็เลยไปหากู้มา
ความที่เราเป็นคนที่แบบว่าไม่เคยกู้เงินไม่มีหนี้ไม่มีสินอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เห็นแอปหนึ่งมันขึ้นมาใน
อืม
Facebook
อืม
เป็นแอปกรุงศรีไอฟินอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม
ก็เลยลองกดเข้าไปกู้1 ล้านบาท
แล้วนึกยังไงเราเชื่อใจไงเขาก็ประกาศตามข่าว
ไม่เคยดูข่าวเลยค่ะไม่
ทำไมแบบ อ๋อ
คือ ก็แล้วทีเนี้ยพอกดเข้าไปใช่ไหมคะ
อืม
แล้วมันก็มีหมายเข้ามาว่า กู้ได้แล้วห้ามยกเลิกถ้ายก
เขาอนุมัติเลย
ก็ใช่ค่ะอนุมัติเลย
ไม่แปลกใจมั้งเหรอ
ประมาณ2-3 วัน
เหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
แล้วทีเนี้ยเขาก็เหมือนแบบอนุมัติเลยแล้ว
อืม
เขาก็มีหมายมาว่าถ้าเกิดคุณยกเลิกอ่ะคุณจะถูกดำเนินคดี
อืมเขาขู่เราในนั้นด้วย
ใช่ขู่
อืม
เขาจะมีแบบมีตาตำรวจมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก่อนที่เราจะกู้เนี่ยเรากรอกอะไรไปมั่ง
กรอกทุกอย่างเหมือนตามที่แบงค์ให้กรอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันเป็นตราของแบงค์
ตาของแบงค์มีทุกอย่างเหมือนแบงค์ทุกอย่างหมดเลย
เราคิดว่าใช่เลย
ใช่เลยมีตาสัญลักษณ์แบงค์มี ทุกอย่างมีบัตรประชาชนของแบงค์มี อะไรเกี่ยวกับกรุงศรีพนักงานป้ายพนักงานมี
แต่ไม่ใช่แบงค์
เราก็ไม่รู้เราก็ไม่เคยกู้แบงค์อะค่ะ
ครับแล้ว
แล้วก็ชีวิตนี้ก็ไม่เคยคิดจะกู้
อืมแล้วเราโอนไปไหน
โอนไปส่วนบุคคลแต่แล้วว่าตอนที่เราจะโอนเราก็ถามเขานะว่าทำไมต้องไปโอนไปส่วนบุคคลเขาก็บอกว่า
อ๋อ
มันต้องโอนไปส่วนบุคคลเพราะว่า เพื่อที่จะให้เราไม่ต้องเสียภาษีเราเป็นคนที่กลัวภาษีอยู่แล้ว
อืมแล้ว
เราก็เลยโอนไป
เราแปลกใจไหมทำไมต้องโอนส่วนคนเราจะโอนเลยหรือคิดก่อน
อืม ตอนนั้นมีเงินอยู่แล้วก็เลยโอนไปเลย
อ๋อก็อยากช่วยแม่งั้นเลย
อยากช่วยใช่อยากช่วยแม่
อืม
สงสารแม่แม่เคยนั่งมองเงินในบัญชีทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กว่าจะเก็บมาได้เนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วทางเห็นบอกว่ามีน้องอยู่คนหนึ่งก็โดนเราแจ้งด้วยเพราะว่าเป็นบัญชีของเขา
น้องอยู่คนหนึ่ง
อายุ15 ปี
เรา บัญชีของเขา
เออเป็นบัญชีของเขาบัญชีม้าอะไรสักอย่าง
ใช่ค่ะ
อืม อืมแต่ก็อยู่ในบัญชีเขา ที่เราโอนเข้าไปเนี่ยคือบัญชีเขาใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
เราก็เลยแจ้งความไว้
แจ้งความ
และตรงนี้จะดำเนินการยังไงต่อ
ก็แจ้งความทุกคนนะคะที่เป็นบัญชีม้า
ที่เรามีทั้งหมดเลยอะใช่ไหมฮะ
12บัญชีม้า
ที่เราโอนเข้าไปอะ
ใช่ค่ะ
ทำไมโอนหลายบัญชีจัง
ก็มิจฉาชีพหลอกให้หนูโอนไปอ่ะเหมือนอยู่ในภวังค์เหมือนเราโดนของ
อืม อ๋อ ให้โอน
ยังไงไม่รู้อะ
ให้กดว่ากดผิดกดอะไรเงี้ยเหรอให้โอนเข้าเบอร์นี้เลขนี้อืม
เลขบัญชีผิดบ้าง
อืม
ให้ปลดล็อกตรงนู้นบ้างตรงนี้บ้างอะไรเงี้ยความที่เราโอนไปเยอะแล้วอะเราก็อยากได้เงินคืนอย่างเงี้ยค่ะพี่
อืมตรงนี้ก็เลยแบบต้องแจ้งความไว้ก่อนว่ามาเพื่อมาสู้กันตรงนั้นว่ามา
ใช่ ใช่ค่ะ
ใครโดนหรือจริงไม่จริงก็ว่ากันไปนะ
ใช่ค่ะ
โอเคขอบใจมากขอให้ได้กันเร็วๆนะ
ค่ะก็สู้สุดชีวิตนะคะเพื่อเอาเงินมาคืนลูกค้า
ครับ อ่า อยากเตือนภัยไงบ้างครับ
ก็ไม่รู้จะเตือนยังไงก็ระวัง
ระวัง อืม
ให้ทุกคนระวังแบบทุกวันนี้มันมาทุก
รูปแบบ
รูปแบบอะค่ะมัน ไม่รู้จะพูดยังไงอะมันน่าเชื่อถือมาก
คือตอนนี้เราโดนแล้ว
ใช่ค่ะ
อืม เว็บไซต์ในเฟซอะไรด้วย
ใช่ค่ะขนาดพวก ตำรวจที่ให้ความช่วยเหลือเราอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราไปขอความช่วยเหลืออะยังหลอกให้เรากลับไปเล่นเพื่อเอาเงินคืนอะ
มีของปลอมอีก
ของปลอมอีก
เอ้าเหรอ
ใช่แต่เราก็รู้ตัวแล้วเราก็ไม่เล่น
อืมกลัวเลยนะตอนนี้
ใช่ค่ะวันที่เราโดนนะเราก็ไปหากรุงศรีนะคะไปที่สำนักงานใหญ่อะ เขาก็ไม่ได้ให้ความช่วยเหลืออะไรเรานะคะ
อืมเพราะเขาไม่รู้เรื่อง
แล้ววันที่เราไปอ่ะเขาก็มีคนที่โดนอย่างเราอ่ะค่อนข้างเยอะมาก
อืม
เลยอยากให้แบบกรุงศรีออกมาทำอะไรไม่อยากให้เขาแบบอยู่เฉยๆอ่ะ
เข้าไปง่ายๆแบบนี้อะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็แบบคนโดนอย่างเราอ่ะค่อนข้างเยอะมาก
อืม อืม
อืม
เข็ดเลยตอนนี้
เข็ดเลยไม่อยากเล่น Facebook ไม่อยากทำ
เงินที่เก็บไว้ก็หมดเลย
ไม่ หมดเลย
แม่ด้วย
แม่ด้วยทั้งครอบครัวหมดเลยศูนย์เลย
อืม